สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะครับเซลซันจากรถดีเด็ดนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูโกดังของเรานะครับ ที่เป็นที่จอดรถหมดสัญญาเช่านะครับ เรามีรถในสต็อกให้ลูกค้าเลือกเนี่ยประมาณ สี่ร้อย คันนะครับ ลูกค้าสามารถมาจิ้มได้เลยนะครับ ว่าจะเลือกคันไหน อันนี้เป็นโซนที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูโซนต่อไป อันนี้จะเป็นโซนที่สองนะครับ พวกนี้จะเป็นออติส พันหก จี นะครับ ปี สิบเจ็ด จดทะเบียนปี สิบแปด นะครับ เลขไมล์ประมาณแสนต้นๆเท่านั้นเองครับ เราขายอยู่ที่ สี่สองเก้า นะครับ จัดไฟแนนซ์หรือเงินสด ถ้าเงินสดเนี่ยเราเสีย แวต ให้นะครับ ไม่ต้องกลัว อันนี้เป็นรถใหม่เพิ่งเข้ามาเลยนะครับผม อันนี้เรามาต่อกันที่โซนที่สามนะครับ โซนนี้จะถือว่าเป็นโซนที่จอดรถเยอะมากๆนะครับ คันข้างหลังผมนี้เป็นเป็น J พัท ปี สิบแปด นะครับ เลขไมล์หลักหมื่นนะครับ เราขายอยู่ที่ สามเจ็ดเก้า เท่านั้นเองครับคุณลูกค้า คุณลูกค้าเห็นรถด้านหลังผมไหมครับ รถด้านหลังทุกคันเนี่ยเป็นรถหมดสัญญาเช่าหมดนะครับ ทุกคันเนี่ยหมดสัญญาเช่ามาจากองค์กรใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการไฟฟ้า การประปา ที โอ ที หลายๆเครือในประเทศไทยนะครับ เช่ารถของเราเนี่ยปลดออกมาเรามาพร้อมขายครับ รถสวยมากนะครับคุณลูกค้า อันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะครับของโกดังเรานะครับคุณลูกค้า ถ้าลูกคุณลูกค้าสนใจเนี่ยคอมเมนต์หรือสอบถามหรือแอดไลน์หรือโทรหาผมได้เลยนะครับผมผมยินดีให้บริการเต็มที่นะครับ ราคารถทุกคันในที่นี้รับรองว่าคุณลูกค้าเร้าใจแน่นอนครับผมเพราะเราเป็นต้นทางนะผมรับรองว่าลูกค้าสะดุ้งแน่นอนกับราคาที่เราขายกับลูกค้านะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ